ผมแซมนะครับ ฮอนด้า แอคคอร์ด Gen เก้า เครื่อง K ยี่สิบสี่ น้องเขาวิ่งมาผมด้วยปัญหา นี่ไฟ check engine เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายเตือน แล้วก็หน้าจอว่า Emission System ก็แสดงว่ามันมีปัญหาในระบบบางอย่างนะครับ Emission System Problem มันมีปัญหาในระบบบางอย่าง เดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Gen เก้า คันนี้ เดี๋ยวเช็คในระบบเลย เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ของน้องปีไหนนะปี
สองพันสิบสี่
เนี่ยเลขตัวถังต้องตามนี้อ่ะเนี่ย เลขท้ายก็
อ่าเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
เออ มีเลขตัวถังใช่ไหม เลขท้ายก็สองแปดแปดสามอะครับ
ครับ
ใช้แอปของ Connect ของ Honda เหรอครับ
เอ่อเป็นตัวที่เก็บข้อมูลไว้
อ๋อ เลขตัวถัง Body
เอ็ม อาร์ เอช ซี อาร์ สองหกสี่ศูนย์ ดี พี หนึ่งศูนย์สองแปดแปดสาม
สองแปดแปดสาม
ครับ
ตรงนะ
ครับ
ผมแซมนะครับ วันนี้นั่งเช็ครถในในรถ เพราะว่าฝนมันตก โอเค ทีนี้ <coughs> ปี สองพันสิบสาม นะครับ
อืม ครับ
สองพันสิบสาม Accord นะครับ ตามของเครื่องมือพี่เนี่ย ดูได้เลย ไฟ check engine โชว์นะครับ น้องก็วิ่งมาจากต่างจังหวัดหน่อยนึง เอาละ พี่จะดูเต็มระบบให้เลย ปิดสวิตช์ไปให้พี่หน่อยโอเค อ่า เครื่องยนต์มีปัญหาสองรายการ เกียร์ไม่มีปัญหา ถุงลมไม่มีปัญหา ถุงลมไฟซ้ายขวาหน้าหลังต่างเบาะข้างไม่มีปัญหา
อืม
เอ บี เอส ล่ะ วี เอส เอ เอ บี เอส รถน้องเขาไฟโชว์ แล้วก็เตือน Emission System Problem นะครับ
เอ บี เอส นี่ก็เป็นกันเยอะนะครับ
ปั๊มไง ปั๊ม วี เอสเอ
อืม
ที่อยู่ตรงข้างหน้า
อืม
สงสัยจะเจอปัญหาแล้วมั้งอ๋อโชคดีไว้ไม่เจอของน้อง ผมแซมนะครับ ถ้าน้องๆสาย Honda นะครับ Honda นี่ทุกเจนเลย ไม่เว้นไม่ต้อง เอ็น เอส เอ็กซ์ มาได้นะครับ ตรวจเช็คให้ได้ ทีนี้เข้า section ตัวถัง body ที่เห็นฝนตกหนักนี่น้องก็จะมาเปล่าวะ พี่อุตส่าห์ปิดประตูบ้านเลย ตัวถังบอดี้มีปัญหาหนึ่งรายการ
อืม
Gen เก้า คันนี้ของน้องเป็นตัวตัวท็อปใช่ไหม
ครับสองจุดสี่
สองจุดสี่ ท็อปนะครับ ก็เลยมีซันรูฟนะครับ น้องเปิดใช้บ้างเปล่า
ใช้บ้างครับ
เออ ใช้ซะมันมีมอเตอร์แล้วก็มียางกรอบด้วย
อืม
พวงมาลัย อี พี เอส พวงมาลัยไฟฟ้าไม่มีปัญหา ถือว่าน้องโอเคนะ ป้ายแดงใช่ไหม
ไม่
ได้ไหมยังไง
เป็นครับ
เอาเหรอ
ใช่
หนึ่งเทพพระจังหวัด
ในกรุงเทพครับ แถว
เหรอ
อ่ามันเป็นรถของ สาม เอ็ม
เรารู้ประวัติใช่ไหม
เขาเขาจ้างไว้อย่างนั้นเพราะเล่มที่เล่มเนี่ยมันเป็นเล่มของ เอ่อผู้บริหาร สาม เอ็ม ที่เขาใช้อยู่ปกติมีการ maintenance ตามปกติเลย
เข้าศูนย์มี record มีสมุด book bank เข้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ๆๆไม่แน่ใจว่า ไอ้ยังอยู่ไหม
Accord Gen เก้า
เช็คก่อน
นะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ ถ้าน้องๆเจอสภาพดีๆ สวยๆ นะครับ ก็จับได้นะครับ ตัว สองพันสี่ นี่โอเค ไม่เป็นไรก็ได้ไม่เป็นไรถ้าเรารู้ประวัติรถก็ไม่เป็นไรครับ
อืม ครับ
แต่ว่าถ้า แต่รถเข้าศูนย์ประจำใช่ไหม
ใช่ผมผมลองเช็คข้อมูลแล้วแล้วก็ชื่อเดิมเป็นของบริษัท สาม เอ็มเลย
อืมอืม
อืม
ก็ ก็เข้าไปหลายรายการแล้ว กุญแจ รีโมงรีโมท keyless ต่างๆไม่หา เอ ซี ซี ก็ไม่มีปัญหา Parking Brake Parking Brake ไม่มีปัญหา ไม่น่าจะมีปัญหาเจ็ด อืม อ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ของน้องมีปัญหาแค่สองรายการ
อือฮึ
ก็คือเครื่องยนต์แล้วก็ตัวถังบอดี้
ครับคืออะไรครับตัวถังบอดี้
เดี๋ยวพี่ดูให้ อันนี้เครื่องยนต์ดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เสียงข้างนอก ปิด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 ประตูให้ที่ไหนได้ไหม รถเก็บขยะเข้า เครื่องยนต์ อ่ะ น้องดู เซ็นเซอร์ตัวบนจริงๆด้วย เอ เอฟ sensor เสีย
อือฮึ
นะครับนะ ชัวร์ เฮ้ แต่รุ่นนี้เนี่ยพี่ส่วนใหญ่พี่เจอตัวล่างเสียนะ ทำไมของน้องตัวบนเสีย เนี่ย ถ่ายได้ครับ ถ่ายใช่ไหม นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะ ที่ไฟ check engine โชว์เนี่ย
อือฮึ
ให้มัน emission system problem เนี่ย เซนเซอร์ตัวบนเสียนะครับนะ ชัดเจน ทีนี้ตัวถัง body แต่โดยรวมแล้วรถน้องถือว่าโอเคนะ
ครับพี่
บางคันมาจะมีปัญหาข้อสี่เนี่ย ข้อสี่มันจะพ่วงไปที่ข้อหก
อืม อือฮึ
สาม สี่ หกเนี่ยพ่วงลิงก์กันและกัน ทีนี้ข้อห้า ข้อห้าที่น้องมีปัญหา ตัวถัง body ตัวถัง body นี่พวกเกจวัดไฟน่องไฟหน้า แม้ทั้งที่ปัดน้ำฝนระบบ Security ต่างๆพี่ว่างใส่ตู้แอร์ว่ะ ตู้แอร์เคยมีปัญหา เนี่ย
อืม
อ่า driver air mix control motor driver ด้วยซ้ำไปฝั่งฝั่งผู้โดยสารฝั่งคนขับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ออกหน้านี้อ่ะถ่ายถ่ายอย่างนี้ไว้
ได้ครับ แค่นี้ก่อนครับ
อ่ะทีนี้ดู detail นะครับ มันอาจจะเนี่ย
Possible failure ความน่าจะเป็นที่เสียหายหรือว่า
ฝั่งคนขับ พี่ไม่รู้ว่าตอนเต็นท์เขารื้อรื้ออะไรหรือเปล่าไง อาจจะมีปัญหาตอนขั้นตอนรื้อทำความสะอาด
อืม
clean นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ครับ
ถ้าแอร์แอร์มันมีอะไรผิดเพี้ยนหรือเปล่าตอนนี้
มองไม่เลยนะครับไม่มีข้อสังเกตเลยครับพี่
ไม่ไม่มีเลยใช่ไหม ถ้างั้นถ้ามัน
ครับ
error ถ้ามัน error นี่มันบอกว่า short in the air mix control motor circuit
อืม
แต่ถ้ามัน error เนี่ย พี่ลบหายครับ Climate Control Unit Failure อ่าหน้าจอตรงนี้เนี่ยคุมแอร์ได้ปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็แสดงว่ามันมีปัญหาคือการ error บางอย่าง ถ้าเป็น error เดี๋ยวพี่ลบหายครับ ก็ร้ายแรงก็คือเซ็นเซอร์
ครับ
เปิด
ตัวที่เราคาดการณ์กัน
ใช่ครับผม เปิดฝากระโปรงให้พี่หน่อยดิ
พี่พี่เปิดแล้ว
อ่า อยู่ตรงกลาง เออตรงตรงโลโก้โลโก้รถนี่แหละนั่นแหละ
เออไปไหนล่ะ
นั่นแหละ โอเค อ่า ของน้องที่มีปัญหาคือตัวนี้อะครับ รถน้องก็มีปัญหาตรงเซ็นเซอร์นะครับ โอเคนะครับ ผม Sam นะครับ ก็แก้ไขไม่ยาก ลักษณะอย่างนี้แก้ไขไม่ยาก แต่น้องเขามาหาผมถามกลางสายฝน ท่ามกลางสายฝน นี่คือ Accord Gen เก้า นะ ที่น้องมีปัญหาคือตัวนี้ครับ
ครับผม โอเค
ก็น่าจะเป็นอายุการใช้งาน แต่รุ่นนี้ที่พี่เจอส่วนใหญ่เป็นตัวล่างนะ ตัวล่างจะอยู่ใต้ท้อง สั่นเสริญว่าเวลาขับสั่นบ้างเปล่า
อ่าก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเมื่อวานนี้มีครับ แต่ไม่หนัก
นี่นี่น้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วใช่ไหมครับ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเรียบร้อย เปลี่ยนกรองอากาศเรียบร้อยนิ่งขึ้นเยอะ
น้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง กรองอากาศ
ครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขปัญหารถให้น้องเขา สวัสดีครับ ก็เจอจำเลยนะครับ ของน้องก็คือเซ็นเซอร์ ไอ้นี่คือของเดิมติดรถมาในสภาพที่มัน มันผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ทำไมมันดำขนาดนี้ อันนี้ของรถนะครับ ไอ้นี่ตัวนี้ตัวที่ผมกำลังจะใส่ให้น้องเข้าไป เดี๋ยวปล่อยตัวนี้ขอเน่าๆไอ้นี้ดูสภาพดูครับ มันเน่าซะจน เอาหัวเทียบให้พี่หน่อย นะครับ ดูครับ ก็ลบโค้ดแล้วนะครับ เครื่องยนต์หายละเพราะเราเปลี่ยนเซ็นเซอร์ใหม่ให้น้องเขา ตัวถัง body ก็ ที่มีปัญหาที่ระบบแอร์ ไม่รู้จะหายเปล่า น่าจะหายนะ ไม่หายครับ ตัวถัง body ไม่หาย แต่น้องมีปัญหาเรื่องแอร์จริงๆอะครับ ช็อตในระบบ
เมเจอร์ไหมครับพี่
ไม่ไม่คงไม่เป็นไร ถ้ามันยังแอร์มันเย็นอยู่ยังทำงานอยู่ก็ถือว่าโอเค แต่พี่ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องแอร์ครับ
ครับ
แต่ถ้าเครื่องยนต์วันนี้หายหายชัวร์ครับ วิ่งได้แสนกว่าโล
ผมไม่ต้องกังวลเรื่องควันมันจะดำบนทางด่วนเลยใช่ไหม
อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยค่าเดิมของแอร์
โอเคค่าเดิมครับ
เออแอร์มีปัญหาค่าเดิม ไปเครื่องยนต์ อ่า ก็ ทำการ เปลี่ยนอะไรแล้วก็ reset ค่ารถน้องเขาละ ทีนี้มา test ดูครับ ถ้าชัวร์ถ้าเจ๋งจริงก็ต้องหายไฟ check engine หายแล้วครับ เอาเปิดแอร์พี่หน่อยสิ สองพันสิบสาม ฮอนด้า แอคคอร์ด Gen เก้า นะครับ ตอนนี้เคลียร์มาแล้วของน้องทุกอย่างโอเคมาแล้วแคนมีแคนอะไรต่าง ก็น้องๆสาย Honda นะครับ ถ้าใครรถใครมีปัญหาก็มาได้นะครับ อย่างที่ท่านเห็นมาผมได้มาตรวจเช็คก็ได้ ถ้า ถ้าไม่มั่นใจนะครับ โดยเฉพาะน้องๆที่ได้รถมือสองมา มาตรวจเช็คสภาพเชิงลึกดูระบบอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีสูงๆที่อยู่ในรถนะครับ